คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ช่วงเวลา 1:45 นะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนก็ Little Jam นั่นเองนะครับทุกคนค่าย PP เนาะเป็นเกมอะไรเนี่ย Little Gem Hold and Spin นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นเกมแบบเพชรพลอยอัญมณีอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะเป็นวิธีที่แบบว่าได้แล้วถอนเลยนะครับได้แล้วเลิกได้แล้วเลิกนะครับผมเอาวิธีนี้ใช้ดูได้มากได้น้อยเดี๋ยวดูนะว่า ถ้าแอดเล่นให้เป็นแบบ เขาเรียกอะไรแนวทางเนี่ยคือตัวอย่างอะว่าเราไม่โลภนะครับได้กำไรแล้วเราไปเลยไม่ว่าจะเล่นนานเล่นแป๊บเดียวยังไงก็คือกำไรของเราเราสามารถตัดใจเลิกให้ได้นะครับผมยังไงเราก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเบ็ด18เพราะว่าหน้าลายมันมีอยู่แค่นี้เผื่อมันเข้าแบบตรงๆกันมันจะได้เยอะนะครับทุกคนก็เลยแอดเลยเอาเบ็ดหนักไปเลยนะครับดูดิ3 2โอ้โหสงสัยจะล่วงเอ้ย หูยดอกนี้เท่าไหร่อ่ะ75ครับ ไปต่อเลยอย่างงี้ ชืบวายมาครับบามาที่บา เฮ้ยมาจริงทุกคน นี่แหละครับดอกนี้เอาแล้วเมกะไป562ครับนั่นไงมีกำไรแล้วครับถามว่าเลิกได้ไหมเลิกได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ย200 300เราก็ พอได้กับข้าวนะครับผม เอ้ย มาติดๆเท่าไหร่75 225ครับ ทุกคนมาอีกครับติดๆเฮ้ย โอเค 1,000 แอดพอนะครับกำไรเท่าตัวบอกเลยว่าบอกแอดบอกแล้วนะว่ายังไงก็แล้วแต่ แอดจะแบบ เขาเรียกยังไงอะได้กำไรแล้วเลิกนะครับก็นี่ไง 1,000 ก็ได้กำไรเท่าตัวแล้วเอาทุนมา500ได้กำไร500เป็นไงแป๊บเดียวนะครับทุกคนอันนี้คือแบบวิธีที่แบบอยากจะ <laughs> ได้จริงๆนะครับไม่คิดว่ามันจะได้จริงๆนะแค่พูดเฉยๆเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะวันงวดนี้ไม่มีกิจกรรมทายเลขท้ายนะครับขออภัยด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะไปถอนก่อนนะครับบายครับผม